อาเราก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันเลยนะครับตอนนี้คุณอยู่กับผมนัดเนี่ยนะครับแล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม w e e k Legacy 2นะครับวันนี้ครับถึงคิวของฝั่งมนุษย์หรือว่าฝั่งนักล่าสูนบ้างแล้วนะครับในคลิปที่แล้วเนี่ยเป็นของเจ้าตัวปานไก่คาคุนะหรือว่าฝั่งอสูนไปวันนี้ผมก็สลับมาเป็นของฝั่งนักล่าสูนดูบ้างนะครับวันนี้ครับเป็นปานของตัวโทมิโอกะ กิวนะครับหรือว่าวาลีนั่นเองแต่ว่าวันนี้ผมจะใช้เป็นเจ้าตัววาลี V2 เลยนะครับเพราะว่าผมลองเทสมาแล้วเจ้าตัววาลี V1 ค่อนข้างจะกากเลยทีเดียวนะคิดว่าคงไม่มีอะไรต้องรู้เกี่ยวกับมันมากมายเนาะเออมันไม่ได้มีเงื่อนไขในการเรียนอะไรเยอะแยะด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เราก็จะเริ่มที่ v 2เลยคลิปจะได้ไม่ยาวด้วยนะโอเคแล้วเมื่อก่อนที่จะไปดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วไปรับชมกันเลยครับผม let's go โอเคครับและก่อนที่เราจะไปเริ่มกันผมต้องขอพูดเกินสักนิดหนึ่งนะครับว่าปัจจุบันนะครับเจ้าตัวปานวาลีวีเนี่ยหรือว่าเจ้าของตัวโทมิโอกะเนี่ยน่าจะเป็นปานที่ส่วนตัวนะส่วนตัวนะผมคิดว่าเก่งที่สุดนะตอนนี้แล้วและก็แรงที่สุดด้วยนะตอนนี้แล้วเช่นเดียวกันแต่ว่ามันจะมีความเล่นยากพอสมควรเหมือนกันนะเออเดี๋ยววันนี้ผมมีน้องเฮิร์สนะครับมาเป็นกระสอบทรายแล้วก็ เป็นคนเทสให้กับเราในวันนี้นะครับตรงนี้นะจะเป็นตัว Water V2 นะผมเคยพามาในคลิปที่แล้วนะครับในการเรียนเนะี่ยเงื่อนไขก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับกดคุยให้ดูอ่าตรงนี้เขาก็จะบอกเลยถ้าอยากจะเรียนเนะี่ยคุณจะต้องมีเลเวล200ขึ้นไปนะครับเงิน1ล้านนะครับแล้วก็200มาตเตอรี่อเอ้ย1 0 0 0แสนนี่เหรอน่ว0ย0 0 0หมื่นโอ้ถูกจังฮนะ มึงเก่งมากเลยนะมึงแสนเดียวเองแสนเดียวถูกอ่าแล้วก็200แบตเตอรี่นะครับแล้วก็โอ้แต่ว่าไปแพง5 c r คริ a ตัลแอสเนั่นเองโอ้ไปไปจุกคริสตัลแอส e ซนนะครับเพราะว่าผมลองคำนวณแล้วนะคริสตัลแอสเซนหอันเนี่ยผมใช้เวลาฟาร์มอยู่ราวประมาณสัก20นาทีเห็นจะได้โอ้5อันก็เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องโอเคก็ถือว่า ไม่เก็บเงินนานก็ไปเก็บคริสตลัลนานแล้วกันนะครับอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับกดคุยแล้วก็ได้เลยไ้ย่ต้องเฮิร์ตหรือไงต้องไปตีทันจิโร่ที่เป็นน้ำห้าตัวทันจิโร่น้ำห้าตัวที่ไหนวะตรงนเจียนตรงนเจียนนั่นเลยมันจะมาร์กใ้้ไหมเอางี้ดีกว่ามาร์กมา,มาอ่าถ้ามันมาร์กง,งั้นผมขอไม่ผ่าไปนะเพราะว่าเกมมาร์กให้นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันทีละสกิลแล้วก็ ดามเมจเป็นอะไรยังไงบ้างตรงเนี้ยผมเทสก่อนที่จะมาทำคลิปแล้วนะระหว่างอาสกิลตอนใช้อาตระกูล0.1เออมันต้องมีคนสงสัยว่าเอ้ยพี่ถ้าผมเล่นตระกูลโคคุชิโบ0.1แล้วมาเล่นเจ้าตัววารีวี2เนี่ยมันจะแรงกว่าคนที่มีตระกูลโทมิโอกะหรือว่าตระกูลจิวเนี่ยมากไหมผมลองแล้วไม่นับถ้าไม่นับ M1 นะไม่นับแบบ M1 อ่ะถ้า M1 เนี่ย คนเล่น0.1จะแรงกว่าในด้าน M1 แต่ถ้าวัดด้านสกิลต่อสกิลตระกูลโทมิโอกะจะแรงกว่านะครับผมเทสมาให้แล้วแต่ว่าไม่ได้มันก็ไม่ได้แรงกว่าเวอร์มากแต่ก็ถือว่าแรงกว่าระดับหนึงนะใช้คํานี้ได้อยู่อาจจะแรงกว่าสักหลัก2อ0สแต่2อ0สในเกมนี้มันก็ไม่น้อยไงแต่ถ้าเกิดเป็นพวกท่าที่ดาเมจเยอะๆก็อาจจะห่างกับพันดาเมจ นะครับอ่ะประมาณนี้โอเคมาเดี๋ยวเราเริ่มมารีวิวสกิลเลยดีกว่านะครับคลิปนี้เราจะแบบเนื้อเน้นๆไม่น้ำนะครับสำหรับคนใจร้อนนะ,นะโอเคสกิลที่1น,นะครับตัวแซดผมชอบมากนะครับสกิลนี้มีชื่อท่าว่าแสงส่องธรรมนะครับเดี๋ยวผมใช้ใดูอ่าคงไม่ต้องบอกว่าทำไมถึงเรียกแสงส่องธรรมเห็นแล้วใช่ไหมโอเคปะ2004่ะ2อ0พเป็นดาเมจที่ผมพูดเลยว่าเวอร์มาก สำหรับสกิลเดียวนี่2,400ผมถือว่าแรงมากนะครับแรงนะต่อมาตัว X ตนะครับตัว X เนี่ยมันจะใช้ยากไปสักนิดหนึ่งนะครับในกรณีที่เราใช้อยู่กับพื้นนะนี่มันจะเป็นกระโดดคุณจะต้องเล็งดีๆใช่ไหมมันจะหลุดคอมโ,มโบอยู่ละเอ้ยอุ้ยพี่ตัว X เล่นยากแต่ผมคิดมาให้แล้วเดี๋ยวรอสกิลรีแป๊บหนึ่งวิธีใช้ที่ถูกต้องนะครับก็คือ 1>, 1, 2, 3่าลากขึ้นอากาศแล้ว X อ่าประมาณนี้ประมาณนี้นะครับแต่ว่าดาเมจมันก็จะน้อยไปนิดหนึงนะครับเพราะว่าเราเอามาทำเพื่อจับคอมโบเพื่อไปต่อในสกิลต่อไปนะครับต่อมาตัว C นะครับจะบอกว่าเป็นสกิลที่พูดตามตรงนะเอาไว้ปิดคอมโบหรือไม่ก็ไม่มีประโยชน์หรือไม่ก็ในกรณีโดนลุมแล้วเราต้องการให้ศัตรูกระเด็นออก นะครับนี่อ่ามันจะทําให้คนอื่นกระเด็นซึ่งดาเมจก็โอเคนะแต่นั่นแหละนะครับมันเหมาะกับการเอาไว้ปิดคอมโบหรือไม่ก็ทําให้คนอื่นกระเด็นออกนะครับแค่นี้เลยไม่มีอะไรแล้วต่อมาตัววีนะครับตัววีเนี่ยผมชอบมากค่อนข้างเท่เลยแต่ถ้าจะให้แนะนํานะไม่ควรใช้บนอากาศมันจะโดนไม่ครบทุกสกิลนะครับให้เราใช้เป็นตัววีที่พื้นเลยดูนะฮะ หนึ่งสองสามสี่อ่าเห็นไหมอ่ามันจะเก็บดาเมจมาได้ค่อนข้างครบนะครับเพื่อมาต่อในคอมโบสุดท้ายก็คือตัวบีเดสครามนะครับวิธีเอาก็ตีโทมิโอกะตรงจุดเกิดโคคุชิโบนะครับขอไม่พาไปเนาะมันไก่นะครับอ่ะวิธีใช้ก็ง่ายๆครับตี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 กว่าบีโอเคกว่าบีไม่ได้ครับลืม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 ,ลมอเวียนเอ้ยทไม ตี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 นี่เลยแล้วคุณดูเลือดผมตอนนี้นะครับคุยครับหมื่นหกสกิลเดียวหมื่นหกไปเล่นกับพอ่อมึงก็แรงเกินนะครับเหมือนที่ผมบอกครับถ้าโดนสกิลนี้จับได้ตายยั้งเขียดตายอย่างเดียวครับไม่รอดใน pp ผมคิดว่าไม่น่านรอดถ้าคนเลือด ไม่ถึง2,700ื่ถึงสามหมยังไงก็ไม่รอดอาจจะเซตเดียวแล้วไปเลยนะครับอ่ะประมาณนี้เลยเป็นยังไงเวอร์ไหมเห็นแค่นี้ก็ว่าเวอร์แล้วป่ะอยากดูคอมโบแบบเต็มๆไหมอ่ะเดี๋ยวผมรอน้องเฮิร์ตเลือดเต็มแบบหนึง่งเฮอร์รีตัวอะไรก็ได้โชว์ไปหนึ่งคอมโบเต็มๆโอเคหลังจากนี้จะเป็นอ่าคอมโบที่ผมคิดค้นขึ้นมานะไม่รู้แหละว่ามันจะออกมาดีไหมแต่ว่า จะพยายามทำเต็มที่แล้วกันนะครับในที่นี้ผมจะรีดดาเมจให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วกันนะครับถ้าเกิดผมไปต่อหมักได้ก็จะใส่หมักเข้าไปด้วยประมาณนี้แล้วกันเนาะเออแล้วเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงนะครับเออขออีกนิดขออีกนิดเหตุผลที่เจ้าตัว ปานวาลี V2 มันแรงที่สุดในเกมแล้วมันโกงที่สุดในเกมเหตุผลมีเหตุผลเดียวครับมันบั็อกอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะคิดว่ามันบัก็กแต่ถ้าเกิดพูดตามความจริงก็คือมันเป็นปลานปานเดียวที่เอาค่าสเต็งม,มาบวกเป็นดาเมจครับผมเป็นแค่ป,ปลานปานเดียวเลยแล้วก็เป็นแค่ท่าท่าเดียวในเกมด้วยมั้งเออเจ้าตัวเดสครามเนี่ยที่เอาตัวสเต็งม,มาบวกกับดาเมจ เออแล้วออกมา Word, เวอร์นั่นแหละนะครับมันเลยเป็นเหตุผลที่ไอเนี่ยเวอร์ Word สุดตีบอสดีที่สุด PVP ถ้าถ้าส่วนตัวนะผมให้ซักกลางๆเพราะว่ามันมีความเล่นยากอยู่กว่าจะจับได้เนี่ยค่อนข้างยากแต่จับได้คิดว่าน่าจะมีจับตายอยู่ หแต่ในกรณีที่เจอกับผู้เล่นเวลแม็กด้วยกันอาจจะจับไม่ตายเพราะว่าเลดเกมเลือดมันเยอะของลดดาเมจมันก็เยอะเช่นเดียวกันแต่ถ้าตกไอพก้พวกเนี่ยพวกนิวบี้มันก็ไม่ New bie, นิวบี้นะเลือดหมือนเจ็ดเอาจริงนี่ก็ถือว่าเป็นผู้เล่นจะเลดเกมแล้วนะ,ะเดี๋ยวผมลองจับให้ดูหนึ่งคอมโบแมพพูดแล้วก็พูดยาวนะครับอ่ะเอานะสามสองหนึ่งเริ่มฮะในกรณีอันนี้คือผมสมมุติว่าผมจับได้แล้วกันเนาะ,อะขอสมมุติก่อนแล้วกัน ว่าตายแล้วเรียบร้อยเรบ้อยปะสองหม่นสี่ครับสองหมื่สียังไม่ได้เติมมงหมัดเข้าไปเลยฮะหายครับผมเรียบร้อยฮะโอเคครับท่านผู้ชมเพิ่มเติมอีกสักนิดแล้วกันนะครับผมอยากจะรู้ว่าดาเมจตรงเนี้ยมันจะไปสุดได้แค่ไหนนะครับเพราะเมื่อกี้เราก็เห็นแล้วว่าเลือดสอ0 0ไม่น่าจะเอาอยู่นะ ก็เดี๋ยวขอเป็นเทสกับมอนเลือดสักสี่หมื่นแล้วกันนะครับผมจะใช้ทั้งาปานทั้งสไตล์เลยแล้วกันรวมกันมาดูกันว่าผมจะไปได้แค่ไหนนะครับมาเริ่มเลยเอานาะเอานาะดีๆ หู้ยประมาณนี้ถือว่าหลุดคอมโบแล้วคือจบนะเหลือหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยไอ้เฮิร์สเอาไปลบสี่หมื่นสองดิดาเมจโดยรวมก็หมื่นห้าร้อยถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับไม่รู้แหละว่ามันจะมีปลาไหนหรือ พลังไหนหรือคอมโบไหนไปได้มากกว่านี้นะยังไม่สุดเนะเยอออน,นี้ของยังไม่สุดนะเออบอกไว้ก่อนของยังไม่สุดนะถ้าสุดอาจจะยิ่งกว่านี้นะครับอ่ะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสําหรับเจ้าตัวปานวาลีเอ,อ้ยแต่ก่อนจากกาันตามธรรมเนียมลองพีพจริงกันสัก1ยกไหมเออสัก1ยกแล้วกันนะผมอยาก<อ>รู้ว่าคือคือผมอยากรู้ว่าเจ้าตัวเนี้ยถ้าเอามาพีพจริงมันจะออกมา รูปร่างหน้าตาประมาณไหนเออนี่อยากรู้จริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวรีเซ็ตไปหน้าหมู่บ้านเดี๋ยวตอนนี้มอนเยอะ would stay up it felt so right we were so young we were so dumb we would get drunk and then hook up we were okay we were all right staying awake till the sunrise. we were in love couldn't stop us like a good drug yeah. never run we would hook up in my car driving so far Play your guitar you'd show me Stare at the stars, we were never apart Drinking too young, way too much fun Out in the sun, no pain when it's gone Took you to prom, Dance to our song Dance all night long till the lights come on ปานเด็กดอกไอ้สั์ต้องเล่นเหรอเฮียมันไม่มีคอมโบอะไรกันนะั้นมันชุดเดียวตายอะ่ะน่าเกียดนะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวไปลองเล่นดูอาจจะชอบกันเองนะสำหรับใครดีกว่าที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่อนงนักหนกกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่รบกวนเวลาทุกคนแล้วขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย